ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ ต้นมาแบ่งปันวิธีการตรวจสอบโปรไฟล์ของเราว่าสะอาดหรือผิดกฎชุมชนหรือไม่ทำแบบนี้ค่ะ ไปดูกันเลย
เปิดแอป Facebook แล้วมาอยู่ที่โปรไฟล์ของเราค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วเลือกความช่วยเหลือและการสนับสนุน คลิกที่กล่องข้อความและการสนับสนุน เปิดการแจ้งเตือนของคุณ เจออีกแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ต้นทำการลบไปแล้ว สองถึงสาม วิดีโอค่ะ เปิดเข้าไปในวิดีโอที่มีปัญหาค่ะ เพื่อดูรายละเอียดว่าเราติดปัญหาเกี่ยวกับอะไร ให้กดดูรายละเอียดด้านล่างค่ะ เห็นแล้วติดเหลืองค่ะ วิดีโอของคุณถูกปิดเสียงไว้บางส่วน ให้กดดำเนินการต่อค่ะ หน้านี้จะบอกรายละเอียดทั้งหมดจากที่เห็นวิดีโอนี้ติดลิขสิทธิ์เพลงค่ะ หลังจากที่อ่านทำความเข้าใจแล้วให้กดดำเนินการต่อค่ะ มาถึงหน้านี้ก็จะมีรายละเอียดให้เราตรวจสอบว่าเราละเมิดกฎลิขสิทธิ์ของเพลงหรือเปล่านะคะ เมื่อเราอ่านเสร็จให้กดดำเนินการต่อ มาถึงหน้านี้ ระบบจะถามว่าคุณต้องการทำอะไรกับวิดีโอของคุณใน สาม ข้อนี้ ข้อที่หนึ่งก็คือ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงพร้อมรายละเอียดด้านล่าง ข้อที่สอง ส่งข้อโต้แย้ง และข้อที่สาม ลบวิดีโอออก ต้นจะลบวิดีโอออกแล้วกดดำเนินการต่อค่ะ ระบบจะขึ้นข้อความว่า ต้องการจะลบวิดีโอใช่ไหม แล้วจะมีรายละเอียดอยู่ด้านล่างค่ะ จากนั้นกดปุ่มลบได้เลยค่ะ ระบบก็จะแจ้งว่าลบวิดีโอจาก Facebook เราแล้ว การเช็คโปรไฟล์อยู่เป็นประจำเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะอย่างที่กล่าวมาแล้ว ก่อนหน้านี้ต้นได้ทำการลบวิดีโอที่ติดลิขสิทธิ์มา สองถึงสาม วิดีโอแล้ว ขอแนะนำจากประสบการณ์เลยค่ะ ว่าเราควรตรวจสอบโปรไฟล์ของเราเป็นประจำค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการเปิดสร้างรายได้นั่นเองค่ะ